หมึกไข่นึ่งมะนาวครับ วันนี้อยากกินหมึกไข่นึ่งมะนาวครับก็เลย จัดสักหนึ่งที่ ร้อนนะเดี๋ยว น้ำปรุงนะครับจะประกอบไปด้วยน้ำปลาแท้อย่างดีนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมะนาวคั้นสดครับ น้ำตาลทราย พริกขี้หนูสวนสับละเอียดนะครับแล้วก็กระเทียมจีนสับละเอียดแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำปรุงกันนะครับผมก็ใส่น้ำมะนาวสดลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาแท้อย่างดีครับ น้ำตาลทราย คนน้ำตาลทรายให้ละลายเลยนะครับ จากนั้นนะครับใส่พริกขี้หนูสับลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมสับ คนให้เข้ากันเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำปรุงของเรามะนาวเราจะฝานบางๆนะครับ อันนี้ไว้สำหรับตกแต่งนะครับ จะประมาณนี้ครับ ผมก็นำข่าแก่นะครับมาวางปูพื้นนะครับ ปูพื้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้นะครับ รองพื้นไปแบบนี้เหมือนกันนะครับ หมึกนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นแว่นๆ เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ในถาดนึ่งของเราเลยนะครับ เสร็จแล้วนำไปนึ่งเลยครับ ผมก็จะนึ่งไฟแรงเป็นเวลา5นาทีครับ นี่ อันนี้ก็นึ่งเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะมาทำการปรุงกันแล้วนะผมก็จะใส่ในส่วนของตัวกระเทียมจีนนะครับ เราเรียงไว้กระจายกระจายนะครับเราก็จะเพิ่มความหอมให้กับหมึกไข่นึ่งมะนาวของเรานะครับอันนี้วางกระจายกระจายแบบนี้เลย จากนั้นนะครับเราก็ราดน้ำปรุงเลยครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำปรุงที่เราปรุงไว้แล้วนะครับราดไว้เลย ราดแบบทั่วๆเลยครับ เสร็จแล้วนะครับก็ตกแต่งด้วยมะนาวฝานครับ โรยผักชีนะครับ เสร็จแล้วก็จุดเตาเลยครับ ก็หลังจากที่ได้วิธีการทำหมึกไข่นึ่งมะนาวไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาคำนวณต้นทุนให้ดูคร่าวๆนะว่าวันนี้เราซื้อมาเนี่ยผมซื้อมานะหมึกไข่ที่ซื้อมาเนี่ยโลละ450 บาทราคาสูงพอสมควรนะแต่ว่า2ตัวเนี่ย น้ำหนักปาเข้าไป6ขีดแล้วนะครับซึ่งเป็นไซส์ใหญ่นะครับวัตถุดิบผมก็ใส่ค่ายิวไว้ด้วยนะครับค่ายิวก็คือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นตะไคร้นะครับตะไคร้เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยใบนะแล้วก็โคนมาเนี่ยเราตัดทิ้งไปเหลือที่ใช้ส่วนตรงโคนขึ้นไปอีกประมาณสัก2คืบได้เนี่ย ก็น้ำหนักหายไป 50% เลยนะครับผมมีค่าเผื่ออื่นๆอีก 10% นะครับค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับก็หลังจากที่คำนวณต้นทุนนะครับ1 portion นะครับ1ชุดเนี่ยมีปลาหมึก2ตัวนะต้นทุนเนี่ยคำนวณมาแล้วอยู่ที่328บาท12สตางค์ไม่กล้าคิดราคาขายเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับเมนูนี้ราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะถ้าเราได้ต้นทุนที่ต่ำลงนะถ้าเราได้ปลาหมึกที่ราคาถูกกว่านี้เนี่ยแน่นอนว่าต้นทุนต่ำกว่านี้แน่นอน อ่ะสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายแล้วกันราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่656บาท24สตางค์ ราคานี้อาจจะขึ้นอยู่กับร้านด้วยนะครับประเภทของร้านถ้าเป็นร้านที่ หรูหน่อยนะครับราคานี้อาจจะขายได้แต่แน่นอนประเภทของร้านเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนต่อราคาขายเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ อ่ะสมมุติว่าผมลองขายที่420บาทแล้วกันก็ได้กำไรประมาณสัก91บาท88สตางค์ผมคำนวณให้เห็นคร่าวๆนะว่าการที่เราซื้อปลาหมึกมาทำกินเองนะแต่ว่าโดยเฉพาะตัวปลาหมึกนี่ต้นทุนก็ปาเข้าไป270แล้วนะครับราคาก็สูงแล้วนะครับสำหรับวัตถุดิบตัวเดียวนะปลาหมึกนะครับวัตถุดิบตัวอื่นที่นำมาปรุงเป็น ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวเนี่ยรวมกันเนี่ยไม่ถึง50 บาทเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้ให้เห็นเป็นไอเดียคร่าวๆว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราทำเมนูนี้ทานเองเนี่ยเราก็ใช้จ่ายเงินไปประมาณสัก300นิดๆนะครับแต่สูตรนี้อร่อยครับก็ลองนำไปประยุกต์ใช้เผื่อต้องการเพิ่มเมนู ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวที่ร้านของเรานะครับก็สามารถนำสูตรนี้ไปทำได้เลยครับอร่อยครับ